มันสี่ น้ำดอกไม้มันสี่เขาบอกงั้นนะ <laughs> ออกช่อแล้วค่ะเนี่ย ออกช่อ ต่อยอดแล้วเขาก็ออกช่อ ข้าวก็ออกรวง เต็มที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเคอยู่ ฝั่งนี้มะพร้าวเขาเริ่มโตแล้วค่ะ เขาโอเคละ ต่อยอดเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคอยู่ ของไส้ไก่เราก็มีน้ำอยู่ค่ะ ก็โอเคอยู่ หมามาเดินลุยข้าว แก้วขมิ้นที่สวนค่ะ ดกมากเลย มาเป็นพวงเลยอะ พวงมันใหญ่เกิน ดู เนี่ย นะ พวงใหญ่เกิน เดี๋ยวกิ่งก็หักกันพอดีเนี่ยดูดิ ดูด้านในก็มี เนี่ย แก้วขมิ้น ดกมาก ปีนี้ดกกว่าปีที่แล้วอ่ะ ดู เนี่ย อาร์ ทู อี ทู ก็ พอใช้ได้อยู่ค่ะ จะไม่เอาไว้เยอะ แต่นี่ก็ติดหลายลูกอยู่ เอาไว้แค่นี้พอ ข้าวเราเริ่มเหลืองแล้วค่ะ ตอนนี้เราไม่เติมน้ำแล้วเพราะน้ำยังมีอยู่เยอะ นี่ค่ะเริ่มเริ่มเป็นสีเหลืองนิดๆแล้ว น้ำในคลองไส้ไก่ปลาก็เยอะอยู่ค่ะ น้องกบก็ โอเค เดี๋ยวจะเอา ซื้อกระชังมาแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปตั้งตรงนู้นเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปไว้ตรงนู้น เดี๋ยวตรงนี้จะเอาตัวเล็กๆมาไว้ตรงนี้ แดดไม่มีเลยค่ะวันนี้ อึมครึมตั้งแต่เช้าเมื่อคืนฝนตกนิดหน่อย หอมเตี้ย นี่ค่ะ น่าจะตัดได้แล้วล่ะ เนี่ย เดินมารดอ่า ต้นผักหวานนิดนึงค่ะ ใครไปโดนกิ่งหัก นี่ค่ะปลูกใหม่ก็ต้องดูแลเขานิดนึง นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง ภาพโดยรวมตอนนี้ก็กำลังไปได้สวยค่ะคลองไส้ไก่ คะนาทองคำ นาข้าวปลาในคลองไส้ไก่ นี่ค่ะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ได้พันธุ์แล้วค่ะกล้วยหอม ค่อยๆค่อยๆเก็บผลผลิตไปเมื่อกี้มามาตัดกล้วยหอมเตี้ยหนึ่งเครือ กล้วยน้ำว้าสองไปฝากน้องชายหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ขายไปเครือหนึ่ง <laughs> เขามาซื้อถึงสวนก็เลยขายยกเครือให้เขาไป นี่ค่ะก็ พออยู่พอกินค่ะ เกษตรกร เกษตรผสมผสาน หวังรวยฮุบฮับไม่ได้ค่ะต้องค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆเก็บค่อยๆผลิต ค่อยๆทำ แต่อยู่ได้ค่ะ อาร์ ทู อี ทู เราที่เราตอนมาก็โอเคค่ะรอดแล้วล่ะ ต่อยอดสองครั้งสามครั้งแล้วก็โอเคละ เมื่อวานก่อนลูกสาวเข้ามากับพ่อเขามาส่งของแถวโคราชนะคะก็เลยแวะมาหายาย เขาก็เลยก็เลยฝากเขาซื้อไอ้อะไรนะมะม่วง มะม่วงงาช้างแดงค่ะ ให้เขาซื้อมาฝากสองต้น เอาไว้ไป ทดลอง เดี๋ยวจะทดลองปลูกค่ะเดี๋ยวใส่ตรงมุมเนี้ยต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะค่อยๆทดลองไปเรื่อยๆค่ะ ว่าตัวไหนเหมาะกับที่ของเราที่เราเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะค่อยๆลง ภาพโดยรวมของเนื้อที่ แล้วก็ที่สวนเราก็จะเขียวประมาณนี้ค่ะ ค่ะโอเคแล้วค่ะ เริ่มมองเห็นภาพแล้วค่ะ หอมเราแก่แล้ว หอมเตี้ย